สวัสดีค่ะ เด็กนักเรียนทุกคน คลิปที่ teacher จะนำเสนอในวันนี้ คือส่วนหนึ่งของวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องศาสนาของเรา เด็กๆ คะ พร้อมกันแล้วหรือยังคะที่จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาต่างๆ ที่เด็กๆ ควรจะได้รู้จักดังต่อไปนี้ ในส่วนรูปแรกที่นำเสนอคือศาสนาพุทธ เด็กๆ คงเคยได้เห็นรูปภาพนี้บ้างแล้วตามสถานที่ต่างๆ เช่นวัด รูปภาพที่สองคือศาสนาคริสต์ เด็กๆ คงคุ้นเคยในรูปภาพนี้บ้างแล้วตามสถานที่ต่างๆ ของโบสถ์คริสต์ ส่วนในรูปภาพของสุดท้ายคือเรื่องของศาสนาอิสลาม เด็กๆ คงคุ้นเคยในรูปภาพบ้างแล้วตามสถานที่ของมัสยิด สรุปได้ว่านักเรียนจะต้องศึกษาในส่วนของเรื่องของศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลามตามลำดับต่อไปนี้ ในหัวข้อแรกที่เด็กๆ จะต้องเรียนรู้คือเรื่องของศาสดา ศาสดาคือผู้ก่อตั้งศาสนาหรือผู้คิดค้นริเริ่มในการนำคำสอนไปเผยแผ่ ในส่วนของศาสนาพุทธ มีศาสดาของศาสนาพุทธคือพระพุทธเจ้า ศาสนาคริสต์มีศาสดาของศาสนาคริสต์คือพระเยซู ศาสนาอิสลามมีศาสดาของศาสนาอิสลามคือนะบีมูฮัมหมัด เด็กๆ รู้ไหมคะว่าทำไมเราจะต้องมาศึกษาเกี่ยวกับศาสนาต่างๆ เพราะเหตุผลอะไร ศาสนามีประโยชน์และความสำคัญเป็นที่สำหรับยึดเหนี่ยวจิตใจเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต 1. เป็นหลักควบคุมความประพฤติของคนในสังคม 2. ช่วยให้สังคมเกิดความสามัคคีมีเอกภาพ เพราะศาสนาจะมีหลักปฏิบัติตามให้เป็นคนมีเหตุผล 3. ศาสนาช่วยให้สังคมดำเนินไปอย่างสันติสุขและราบรื่น ค่ะ นักเรียนได้ศึกษาศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลามพอสังเขป ใน EP 2 ถัดไป เราจะทำการศึกษาพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าอย่างละเอียดในส่วนของหัวข้อประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน แล้วมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ